ถ้าเกิดว่ามีร่องแก้มครับทำไมฉีดกระดูกถึงสำคัญใครอายุ 20 จะมีกระดูกใต้ตาที่เต็มสวยร่องแก้มก็ไม่มีแต่ว่าพอ 30 40 กระดูกมันจะสึกขอบตาครับก็จะยิ่งโบร่องแก้มก็จะลึกครับ
นี่คือเคสคนไข้จริงที่มาทำการรักษากับทางทีมแพทย์ของคุณหมอซีนะคะมาด้วยปัญ่หาเรื่องของร่องแก้ม
ใช ถ้าดูผิวๆนะก็มีร่องแก้มก็เติมร่องแก้มแต่ว่าหมอไม่แนะนำเลยครับ
เคสนี้นะคะคุณหมอเนี่ยประเมินแล้วสิ่งที่คุณหมอจะทำการรักษาสิ่งแรกคืออะไรคะคุณหมอซี
ความหย่อนของผิวยิง ArBeaute เพื่อช่วยทำให้ผิวชั้นบนกระชับครับเป็น monopolar RF 600 ช็อตทั่วหน้าเหนียงคางลำคอแล้วก็เสริมกระดูกนะครับตรงกลางแก้มข้างหนึ่ง
ลึกเนาะ
0.5 แล้วก็บริเวณร่องแฟนเคี้ยวฉีดครึ่งซีซี
ก็มีอีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือขมับบุ๋มครึ่งซีซีสองข้างก็1 ซีซี
1 ซีซีคือคนไข้เคสนี้สรุปใช้ Filler ไปทั้งหมด
3 ซีซี
3 ซีซีแล้วตัว Filler นะคะที่ทางคุณหมอซีใช้เนี่ยก็คือนี่เลยค่ะ
หมอก็จะใช้เบลาโทโลนะครับ
เป็น Filler นะคะที่มีวิจัย 20 ปีเป็นระดับตัวท็อปเลยนะคะ
ใช่ เป็นของสวิต
ข้อดีนะก็คือการกลืนไปกับผิวนะคะเวลาฉีดออกมาแล้วนะคะเวลาเราเติม
ใช่
Filler ไปแล้วเนี่ยมันจะดูมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องของการเป็นลำเป็นก้อนด้วยนะคะ
ใช่ ครับ ใช่นะแล้ว